คลิปนี้นะครับนะครับก็จะมาทำนะครับวิธีการเก็บเลเวลนะครับแบบเร่งจรวดเลย แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะทำได้นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างครับนะครับเพราะว่ามันมีเทคนิคอยู่นะครับหลายเทคนิคอยู่นะครับทำให้เรานะครับเก็บเลเวลได้ไวขึ้น ถ้าใครมาดูคลิปนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆนะครับจะไปได้เร็วและตามคนอื่นทันครับนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องนะครับเติมเติมสักหน่อย อาจจะต้องเยอะสักหน่อยหรือว่าพอประมาณนะครับ อย่างแรกเลยเมื่อเพื่อนเข้าเกมมานะครับทำ quest หลักนะครับทำ quest หลักแล้วก็นะครับให้ซื้อ สอง ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อผิด <laughs> ไอเพนนะครับผมซื้อมาผิด ซื้อตัวนี้กับตัวนี้ส่วนตัวนี้ไม่ต้องซื้อมานะครับ ให้คุณต้องซื้อ สอง ตัวนี้เก็บไว้ทุกวัน ซื้อเก็บไว้ทุกวันนะครับ แต่มันเป็นเวลาดันนะครับ ดันตัวนี้ครับ เป็นเวลา dungeon dungeon นะครับ ป่าทมิฬกับเขาวงกตที่เสื่อมทรามสองตัวนี้คือตัวแปรหลักนะครับ คือตัวแปรหลักเลย ให้คุณซื้อ สอง ตัวนี้เก็บไว้ทุกวัน แล้วคุณก็ทำ quest หลักไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะทำ quest หลักไม่ไหวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณทำ quest หลักไม่ไหวแล้ว คุณก็ต้องไปทำ quest รองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรีบเก็บเลเวลมากเลย คุณไปดูคลิปนะครับ วิธีการทำ quest รองนะครับ เอา stack นะครับ เอาเฉพาะ stack มาก่อนนะครับ quest แบบว่าย่อยๆ หรือว่าที่มันยังไม่สำคัญนะครับ คุณค่อยเอาทีหลัง ค่อยมาไล่ทีหลังรีบเก็บเลเวลไปก่อน พอถึงเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ คุณก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ประมาณเลเวลห้าสิบ ถ้าคุณทำ quest ยาวๆเลยหมด quest นะครับ อยู่ราวๆเลเวลห้าสิบ ถ้าทำตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ เลเวลห้าสิบ แล้วคุณนะครับก็นะครับไปฟาร์มที่นี่ครับ อ่าไปฟาร์มที่นี่นะครับ ที่ไหนนะครับที่นี่ที่นี่ ที่นี่เลยครับนะครับ มันจะมีที่ฟาร์มอยู่ที่เก็บเลเวลอยู่นะครับ ก็คือนะครับที่วิหาร ถ้าเกิดว่าในกรณีนะครับ คุณไปที่วิหารมาวิหารอยู่ไหนวะ นะครับ วิหารวิหาร หายไปไหนวะวิหารนี่ครับห้องทดลองลับเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะไปไม่ได้แล้ว คุณจะไปยากนะครับ วิหารนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ในการเก็บนะครับ ก็คือนะครับคุณสามารถนะครับไปฟาร์มมอนในนี้ได้ แต่นะครับตอนนี้ bot มันจะเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณทำ quest ไปเรื่อยๆแล้ว ผมว่ากว่าคุณจะเลเวลสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ กว่า แต่ถ้าคุณเติมคุณจะไปได้ไกล แล้วคุณก็มาเก็บที่วิหารซะหน่อย เก็บจนกว่านะครับ เก็บจนกว่านะครับ คุณจะเก็บได้สักประมาณเลเวลห้าสิบ หรือว่านะครับลงดันลงดันได้นะครับ ผมสักห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆนะครับห้าสิบกว่าๆเนี่ย ผมว่าคุณน่าจะไปที่อื่นได้แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมบอกมานะครับ ต้องเข้าใจรวมๆก่อนว่าพลังแต่ละคนไม่เท่ากัน อาชีพแต่ละอาชีพไม่เท่ากัน หลังจากคุณเลเวลห้าสิบ แล้วทำ quest หลักไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ ห้าสิบ หรือยังไงนะครับ ก็ให้คุณนะครับมาทดลองลงดันนะครับ ลงดันนะครับชั้น สี่ แล้วก็นะครับลงนะครับตัวนี้นะครับชั้น สี่ เช่นเดียวกัน ก่อนที่คุณจะไปลงให้คุณนะครับไปไต่หอคอยก่อน แนะนำนะครับให้คุณไปไต่หอคอยถึงเลเวลหกสิบ ก่อน ถ้าคุณทำได้นะครับ ถ้าคุณทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ต้องเอาเลเวลสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ผมว่าหลายๆคนนะครับน่าจะผ่านกันยากนะครับ เพราะว่าเลเวลสี่สิบ เนี่ยพลังจะต้องเยอะหน่อย มาเอาของม่วงที่เลเวลสี่สิบ พอเวลาที่คุณนะครับทำ quest นะครับไปเรื่อยๆ นะครับมันจะแจกนะครับของฟ้ามานะครับมันจะแจกของฟ้ามาครบเซตเลยจะมีนะครับต่างหูกำไลนะครับแหวนแต่ที่มันจะไม่แจกมาคือเข็มขัดนะครับกับสร้อยเข็มขัดกับสร้อยเนี่ยนะครับให้คุณนะครับหาเองหรือว่านะครับไปซื้อสร้อยเขียวนะครับมาใส่ก็ได้แต่เข็มขัดนะครับในตลาดอ่ะมันจะมีขายอยู่นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำ quest แล้วไปฟาร์มแล้วทำอะไรหมดแล้วคุณมาลงดันนะครับคุณไอ้คุณมาลงหอคอยแล้วก็เอาของในหอคอยถ้าคุณถึงชั้นหกสิบได้ผมว่าคุณน่าจะลงนะครับ dungeon นะครับตัวนี้ได้แน่นอนเพราะว่านะครับตัวนี้คือตัวแปรหลักเลยนะครับ dungeon นะครับให้คุณลงชั้นสี่นะครับชั้นสี่เนี่ยจะโหดพอสมควรเลย ชั้นสี่นะครับ ให้คุณนะครับวิ่งไปหามอนนะครับมันจะมีมอนอยู่หลายประเภทนะครับมันจะมีมอนอยู่หลายประเภทนะครับมอนนะครับมันจะมีอยู่หลายเลเวลแต่ละชั้นนะครับ ให้คุณนะครับลองมากดดูตรงนี้ครับมอนชั้นสี่นะครับมันจะมีนะครับเลเวลหกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบห้าแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดว่านะครับคุณตีไม่ค่อยไหวคุณก็นะครับไปหา monster นะครับตัวที่มันอ่อนๆหน่อยแต่อย่างสำหรับผมเนี่ยเก่งแล้วนะครับอ่าผมเนี่ยเริ่มจะเก่งแล้วผมจะหา monster ตัวที่มันโหดๆครับ โหดที่สุดนะครับในแมตช์นี้นะครับ ของชั้นสี่นะครับของชั้นสี่มันเลเวลเท่าไหร่นะครับไปดูกัน ของชั้นสี่นะครับเลเวลนะครับก็อยู่ราวๆหกสิบแปดอ่าหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับ น่าจะเป็นตัวพวกนี้ครับอ่าหกสิบแปดนะครับเนี่ยพวกนี้ครับเนี่ยนะครับแต่ให้คุณนะครับเดินหาที่มันมีมอน elite นะครับตัวเดียวหรือว่าสองตัวแต่ส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าเกิดว่าคุณเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเจอมันรุมเนี่ยคุณอาจจะตายได้นะครับลองหาพื้นที่ที่มันมีมอน elite เนี่ยโจมตีไกลๆแบบนี้ครับสักตัวเดียวนะครับลองหาดู พลังต้องค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับลากมันออกก่อนลากมันออกก่อนลากมันออกก่อน มันเอาสักตรงนี้แล้วกันอ่าครับตรงนี้แล้วกัน นะครับคือมันจะลากหนีออกยากหน่อยนะครับมันจะลากหนีออกยาก ในเนี้ยคุณจะได้นะครับตัวประมาณนะครับสองสามหมื่นนะครับบางตัวก็อาจจะเยอะกว่าสามหมื่นนิดนึงเฉลี่ยแล้วก็ประมาณตัวละสามหมื่นนะครับนะครับให้คุณลงชั้นนี้นะครับแล้วก็หา monster ตรงที่คุณฟาร์มให้ได้นะครับถ้าตราบใดที่คุณนะครับยังฟาร์มชั้นนี้ไม่ได้จำได้ไหมครับที่ผมให้เพื่อนๆซื้อก็คือตัวนี้นะครับคุณห้ามกดเพิ่มเวลาเด็ดขาดถ้าคุณอยากเลเวลไปไวๆครับคุณห้ามกดไอ้สองตัวนี้เพิ่มเวลาเด็ดขาดเพราะว่าทุกวันมันจะรีให้คุณลงฟรีวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะรีลงฟรีวันถึงลงแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ดองไว้นะครับแล้วก็ดองไว้ไปไปฟาร์มไปไต่หอคอยทำนู่นทำนี่นะครับดองไว้จนกว่าจะลงชั้นสี่ไหวนะครับก็ให้คุณค่อยกดนะครับค่อยกดตัวนี้เพราะว่าชั้นนี้นะครับมันจะได้เยอะ พอคุณนะครับดองตัวนี้ไว้แล้วนะครับคุณก็นะครับมาลองลงชั้นนี้ชั้นนี้ก็เหมือนกันครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลงชั้นสี่เช่นเดียวกัน ให้คุณลงสองนี้สองชั้นนี้นะครับคือชั้นสี่ทั้งคู่เลยนะครับลงให้ได้คุณค่อยกดเพิ่มเวลา เพราะว่านะครับชั้นนี้นะครับมันจะได้นะครับ อี พี นะครับตัวละ แปดหมื่น นะครับตัวละ แปดหมื่น มาชิบหายแล้วลงมาที่ไม่ดีนะครับ นะครับมันจะมีนะครับ monster นะครับตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนว่า monster นะครับใน map ในดันตัวนี้นะครับมีถึงเลเวลอะไรบ้าง ครับเลเวลเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองนะครับ monster นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเลเวลเจ็ดสิบสองน้อยสุดนะครับตรงนี้จะเป็นระดับกลางอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นระดับกลางประมาณนี้ครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นระดับสูงนะครับเจ็ดสิบสองจะอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนมาลองตรงนี้ก่อนว่าไหวไหมถ้าตรงนี้ไหวคุณค่อยมาลองตรงนี้ถ้าตรงนี้ไหวคุณค่อยมาลองตรงนี้อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมน่าจะไปอยู่ราวๆตรงนี้ได้ครับอ่าราวๆตรงนี้ครับสบายสบายหน่อยครับ monster level เจ็ดสิบสอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่แถวนี้นะครับมันจะโหดหน่อยครับเจ็ดสิบสี่นะครับเมื่อไปทางนี้ก็ได้ป่ะเมื่อแต่ผมวิ่งไกลอ่ะเมื่อถ้ากรณีแบบนี้นะครับมันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณวิ่งไม่ไหวนะให้คุณกดออกครับ แล้วเข้ามาใหม่แต่ว่าคุณจะเสียเงินเข้าออกนะครับแพงหน่อยนะครับผมบอกก่อน เพราะว่ามันจะเสียเงินค่าเข้าทุกครั้งนะครับเมื่อทีละ สี่หมื่นห้าพัน เห็นไหมครับเงินค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับหลังๆที่คุณอัพทักษะนะครับไปเร็วสูงๆแล้วคุณจะต้องนะครับใช้เงินสิบห้าล้านในการคราฟทักษะนะครับตรงนี้ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับอ่านะครับตรงนี้ครับเพื่อนหน้าทางออกเลยหน้าทางออกเลยนะครับตรงนี้ครับ อ่าผมจะอยู่ตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวดูว่า อี พี นะครับตัวละเท่าไหร่ นะครับตัวละ แปดหมื่นสองพัน เมื่อไหร่ครับตัวละ แปดหมื่น กว่าชั้นสามนะครับชั้นสามนะครับ ตัวละขี้เกียจออกแล้วเมื่อเดี๋ยวผมจะอยู่ในนี้ยาวเลยนะครับขี้เกียจออกแล้วชั้นสามนะครับผมจำได้ตัวละ สองหมื่น กว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่านะครับห่างจากชั้นสาม สี่เท่านะครับมันเยอะมากผมถึงบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับเก็บเวลาไว้นะครับแล้วค่อยเข้ามาฟาร์มนะครับชั้นสี่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟาร์มชั้นสี่ทั้งสองข้างได้แล้วทั้งสองชั้นได้แล้วนะครับทั้งป่าทมิฬแล้วก็เขาวงกตได้แล้วคุณค่อยกดเติมเวลาเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมบอกให้เพื่อนซื้อดองเก็บไว้คือเราจะมากดนะครับลงเอ่อ dungeon นะครับตรงนี้เพื่อเร่งเลเวลนะครับเมื่อตอนผมขึ้น stream level เจ็ดสิบเจ็ดเอ่อห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ขึ้นมาสองเลเวลผมฟาร์มนะครับตอนนี้นะครับได้ประมาณสองชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณสามสิบเปอร์สี่สิบเปอร์นะครับถ้าคุณดองไว้เยอะๆผมว่า คุณอาจจะได้นะครับเลเวลที่เยอะมากๆผมว่าเยอะมากๆครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจะทำได้เพราะอะไรรู้ป่ะนะครับเส้นทางที่คุณผ่านมากว่าจะถึงเลเวลห้าสิบได้กว่าจะลงหอคอยได้นะครับกว่าจะทำ quest หลักจบได้กว่าจะทำ quest รองอะไรพวกนี้มันค่อนข้างลำบากนะครับเส้นทางที่คุณผ่านผ่านมากว่าจะมาลงตรงนี้ได้นะครับถ้าคุณเติมน้อยหรือเติมไม่พอเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าใครต้องการนะครับเร่งนะครับเลเวลเพื่อให้ทันคนอื่นนะครับคุณต้องดองเก็บไว้ตั้งแต่วันแรกที่คุณเล่นคือดองไว้นะครับชั้นที่สมควรน่าลงที่สุดก็คือนะครับชั้นสี่ครับชั้นสี่มันจะได้ อี พี ที่โดดกว่าชาวบ้านเขานะครับประมาณนี้เลยหลักๆก็คือนะครับตัวแปรหลักก็คือ dungeon เลยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับส่วนนะครับที่เหลือตามผ่านทางมาคุณก็ค่อยๆเล่นไปไม่ว่านะครับจะเป็นวิหารลับ หรือว่าที่นี่นะครับที่เขานิยมไปฟาร์มกันที่นี่ที่นี่ก็ได้ก่อนที่คุณนะครับจะลงไหวคุณลองไป test ที่นี่ดูก่อนก็ได้ครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นที่นิยมก็คือสุสานใต้ดินเพราะว่ามัน drop ของม่วงครับตอนนี้เขาฟาร์มกันอยู่ที่สุสานใต้ดินกันเยอะมากครับส่วนตัวผมนะครับไม่ได้ฟาร์มที่สุสานใต้ดินแล้วตอนนี้นะครับผมมาฟาร์มที่นี่ครับ ที่เมืองนี้ครับ นี่เลยขอค่ายขอสังเกตการนะครับทำไมผมถึงมาฟาร์มที่นี่ไหมครับเพราะว่านะครับมัน drop ตัวนี้ครับ ราคาแพงผมขายไปละห้าร้อยแต่ drop ค่อนข้างยากแล้ว monster ค่อนข้างโหดคนที่จะมาฟาร์มที่นี่ได้นะครับผมบอกเลยนะครับ ต้องพลังค่อนข้างที่เยอะหน่อยแล้วก็นะครับมันจะ drop พวกเอ่อตัวนี้ครับ นี่เลยนี่ครับพวกนี้นะครับเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ สิบเม็ดเนี่ยตกพันกว่าบาทนะครับสิบเม็ดนะนะครับคุณนับไปเลยเบอร์เจ็ดสิบเม็ดเนี่ยตกพันกว่าบาทนะครับล่าสุดที่เขาแพ็คขายกันในตลาดโลกนะครับแล้วก็เซ็ตเผาไหม้นะครับเซ็ตเผาไหม้ ชิ้นละห้าร้อยเพชรนะครับเนี่ยนะครับเกาะพวกเนี้ยชิ้นละห้าเพชรแต่ผมนะครับเป็นหัวแถวนะครับผมมาฟาร์มคนแรกเลยตอนนี้ยังไม่มีใครฟาร์มเลยผมฟาร์มอยู่คนแรกเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมนะครับมาลงดันอ่ามาลงดันนะครับก็เลยนะครับเดี๋ยวจะไปฟาร์มลงดันตัวนี้ให้เสร็จแล้วแล้วก็ไปลงตัวนี้นะครับให้เสร็จนะครับจะไปลงดันหลังจากที่เพื่อนดูคลิปผมเสร็จแล้วเนี่ยจะไปฟาร์มที่เดียวกับผมได้ก็ได้แต่ถึงตอนนั้นนะไม่รู้ว่าของราคามันจะลงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ วิธีการเก็บเลเวลที่ไวที่สุดก็คือการดองนะครับดันนะครับการดองนะครับเวลาดันไว้เอาไปลงชั้นสี่นะครับทำให้คุณนะครับเก็บเลเวลได้ไวมากนะครับผ่านทางมานะครับก็ค่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆหรือว่านะครับหาทรัพยากรไปเรื่อยๆแล้วก็นะครับไปไต่หอคอยที่มันสำคัญเพราะว่าหอคอยนะครับชั้นหกสิบนะครับมันจะได้อาวุธม่วงนะครับชุดม่วงคือชั้นหกสิบเนี่ยคุณจะจบเลยได้ทั้งอาวุธแล้วก็ชุดนะครับม่วงทั้งตัวเลยนะครับประมาณนี้ครับการเก็บเลเวลนะครับแบบพุ่งจรวดเลยนะครับคือให้คุณดองดันเวลาไว้ครับผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับได้ไม่มากก็น้อยถ้าเกิดว่านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าเพื่อนอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก็คนอื่นสามารถไปดูขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถ้าผมมีข้อมูลอะไรดีผมจะมาทำบอกเพื่อนใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ